พันตำรวจโทไพบูลย์ เลาหะนวัฒน์ สารวัตรสอบสวนสภ.สัตหีบ ได้รับแจ้งรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มเองมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ที่ถนนภายในซอยณวันดีหมู่ที่สามตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าคลิกสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ใกล้กันพบกับนายสุภกิจศรีสุข อายุ ห้าสิบสอง ปี ได้รับบาดเจ็บมีแผลตามบริเวณศีรษะ อาการสาหัส เจ้าที่ประสานทีมแพทย์จากโรงพยาบาลสัตหีบ กม.สิบ เข้าช่วยเหลือ และนำตัวส่งโรงพยาบาล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมการแพทย์ทหารเรือ จากการสอบถามชาวบ้านในละแวกที่เกิดเหตุ ไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์ ได้ยินเพียงเสียงรถนั้นล้ม จึงวิ่งออกมาดู พบว่าคนเจ็บนั้นนอนได้รับบาดเจ็บอยู่บนถนน จึงได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาให้การช่วยเหลือดังกล่าว